สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยกับขายดีมาก Channel 108 กับแฮชแท็กมาแรงแบนฟู้ดแพนด้า หลังจากการประกาศการไล่ออกของพนักงานฟู้ดแพนด้าที่เป็นกระแสมาแรงใน Twitter จากกรณีม็อบ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ จึงทำให้เกิดดราม่าเกิดขึ้นกับแฮชแท็กแบนฟู้ดแพนด้า จากผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งนะครับ ได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ในผู้ชุมนุม ม็อบ 18 กรกฎาคมและยังมีข้อความระบุว่าผู้ชุมนุมบางรายพยายามวางเพลิงป้าย แต่ในเหตุการณ์ในครั้งนี้ยังมีผู้ร้องเตือนด้วยนะครับ ว่ามันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่ากันไป แต่ในตอนนั้น มันอยู่ในช่วงชุลมุนของม็อบไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ก่อนที่โพสต์ต่อมาจะเป็นโพสต์คลิปทำนองอ้างว่าเป็นหลักฐานส่งเบาะแสผู้ก่อเหตุในวันนั้น โดยทางเราก็ไม่รู้เหตุการณ์ดังกล่าว ต้องดูในโพสต์ของผู้แจ้งเบาะแส โดยมีคลิปรถจักรยานยนต์ในคลิปมีกล่องใส่อาหารสีชมพูของบริษัท Delivery ขนส่งอาหารอยู่ท้ายรถนะครับ แม้จะไม่ปรากฏแน่ชัดว่าผู้ที่ถูกกล่าวหา ว่ามีส่วนร่วมในการวางเพลิงในครั้งนี้ ว่าเป็นพนักงานของบริษัท Delivery ดังกล่าวหรือไม่ แต่ต่อมา Twitter ของ Food Panda Thailand ได้ออกมาตอบกลับ Twitter ดังกล่าว ระบุว่าทางเราจะเร่งดำเนินการตามระเบียบขั้นเด็ดขาดของบริษัท โดยให้พ้นสภาพการเป็นพนักงานทันที ขอเรียนให้ทราบว่าทาง Food Panda มีนโยบายต่อต้านความรุนแรงและการก่อการร้ายทุกรูปแบบ และยินดีช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการดำเนินคดีคนร้ายอย่างเต็มที่ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ กลายเป็นประเด็นเกิดขึ้น และเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ผู้คนในโลก Twitter เกิดความไม่พอใจในการแสดงออกของ Twitter บริษัทดังกล่าว ที่จะลงโทษพนักงานโดยไม่สอบถาม หาข้อเท็จจริงใดๆก่อน ในเหตุการณ์ผู้ชุมนุมหากมีภาพพนักงานขนาดนั้น ก็น่าจะทำการสอบถามถึงเหตุการณ์และความเป็นมาก่อนใช่ไหมล่ะครับ แต่มีข้อความที่เรียกผู้ชุมนุมว่าเป็นผู้ก่อการร้ายนั่นสิครับ เป็นประเด็นทำให้เดือดใน Twitter จนเกิดตั้งแฮชแท็กแบนฟู้ดแพนด้า พร้อมมีการชักชวนไปทำนองให้ลบแอปพลิเคชันดังกล่าว และเลิกใช้บริการอย่างถาวรอีกด้วย จากการเข้าไปดูแอปพลิเคชันดังกล่าว ได้มีผู้ใช้งานลดลง ตามที่เป็นข่าวแฮชแท็กแบนฟู้ดแพนด้าจริงๆด้วยนะครับ หากชอบในคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน ร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ภายในช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ